นี่คือชุดการฝึกที่ทำให้คุณสามารถมีเอวที่เล็กลงได้จริงครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการฝึกกลุ่มท่า rotation หรือว่าการฝึกท่า wood chopper ครับ ที่ทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของเรา แล้วก็เอวของเราเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงได้จริงครับผมนะครับ หลายคนเห็นคลิปวิดีโอที่ผมพูดถึงเรื่องของการที่ทำอย่างไร ให้เรามีเอวที่เล็กลงแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการฝึกท่า wood chopper ในทุกๆเวอร์ชันเอาแบบละเอียดแบบสับเลยครับให้คุณสามารถเอากลับไปทำได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ยิมของคุณนั่นเองครับผมเอาท่าแรกก่อนครับผมคือท่า wood chopper ที่เราจะใช้เคเบิลนะครับ โดยมุมสำหรับมือใหม่นะครับ มุมที่สวยงามที่สุดนะครับผมที่เราจะใช้ฝึกนะครับ คือมุมที่เป็นตัวของเคเบิลเป็นแนวตั้งฉากกับลำตัวของเรานะครับ วิธีการปรับคือเราจะใช้การปรับรอกนะครับ มาที่แนวอกของเราลักษณะนี้เนาะนะครับ ทีเนี้ยนะครับเราจะ make sure ได้ไงว่าตัวของแนวเคเบิลเนี่ยนะครับมันเหมาะสมจริงๆนะครับผมให้ดึงตัวของเคเบิลมาปุ๊บนะครับ และ เอาตัวของ handle นะครับผมไว้ตรงกึ่งกลางอกก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรามองดูนะครับผมคือตัวของเคเบิลและตัวของลำตัวของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นแนวตั้งฉากพอดีอ่าอันนี้คือเป็นแนวที่สวยงามนะครับ วิธีการคือเราจะปรับให้อยู่ในตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับและเราจะขยับออกมาหนึ่งก้าว ดึงตัวของ handle นะครับผมตัวด้ามจับเนี่ยนะครับมาไว้ที่อกก่อน อย่าเพิ่งยื่นมาข้างหน้านะนะครับเอามาไว้ที่อกก่อนนะครับ ความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่นะครับ เสร็จแล้วเอามือสองข้างกำตัวของ handle ไว้จะกำแบบนี้ หรือกำแบบนี้ก็ได้นะผมเอาที่คุณถนัดนะครับ เสร็จแล้วประเด็นคือสำคัญคือเราจะทำการ brace หรือว่าเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ และค่อยๆเหยียดตัวของ handle ออกฟืบ จังหวะนี้จังหวะที่เราเหยียดออกนะครับผม แกนกลางลำตัวของเราเริ่มทำงานแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลองดูนะครับผมคือคุณจะรู้เลยว่าเวลาคุณขยับตัวของ handle ออกจากลำตัวไปฟึบนะครับแกนกลางมันเกิดขึ้นบนตัวของ external oblique ของเราเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยเต็มๆเลยครับ ทีนี้ประเด็นคือเราจะเกร็งไว้นะผมเกร็งหน้าท้องเกร็ง oblique ไว้นะครับผมขมิบก้นไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆผ่อนตัวของ handle มานะครับ ถ้ามองแบบง่ายๆเลยนะคือสมมุติว่านี่คือเข็มนาฬิกานะครับ นี่คือเที่ยงใช่ไหมครับผมนี่คือบ่ายสองนะครับและนี่คือ สิบโมงนะครับผมอันนี้คือให้ดูไว้นะว่าเป็นแนวเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ เราจะทำการเหยียดออกเป็นเที่ยงตรงโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราจะผ่อนมานะครับที่ตรงบ่ายสองนะครับ เสร็จแล้วเราจะหันมาที่ สิบโมง นะครับ ผ่อนหายใจเข้านะครับ และหันหายใจออก นะครับ ผ่อนหายใจเข้าเป็นมุมสั้นๆแบบนี้ก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับผ่อนผ่อนหายใจออก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบฝึกแบบ advance เลยปึ้ง ปึ้มแล้วคุณคุมแกนกลางไม่เป็นครับแรงต้านส่วนใหญ่จะไปลงหลังล่างคุณคุณจะทำไม่เป็นโอเคไหมครับมันจะกลายเป็นว่าคุณแปดแบบบิดไปบิดมาแปดไปหมดนะครับแต่นั้นคือ นะครับ control การฝึกตัวของแกนกลางลำตัวก่อนหัน นะครับแบบนี้ ผ่อนหายใจเข้าบิดหายใจออกนะครับโดยที่ handle อยู่ตรงไหนกึ่งกลางอกของเราจะอยู่ตรงนั้นเสมอนะผมสมมติเนี่ยผมอยู่แต่แนวตรงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมทำแบบนี้ปุ๊บ แรงต้านจะไปลงที่แขนผมนะครับแต่ถ้าเกิดผมหันแบบนี้ปุ๊บ และบิด แบบนี้นะครับแรงต้านจะไปลงที่แกนกลางลำตัวของผมตลอดเวลาครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณคุ้นเคยแล้วใช่ไหมครับโดยจำนวนครั้งที่เราใช้นะครับผมคือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อข้างนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่เนาะนะครับผ่อนหายใจเข้าบิดหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและบิดหายใจออก สมมุติคุณทำครบสิบห้าครั้งแล้วให้เปลี่ยนฝั่งฟึบหันหลังนะครับเสร็จแล้วเหยียดออก หันและบิด ผ่อนหายใจเข้าบิดหายใจออก อันนี้คือการฝึกท่า wood chopper แบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแข็งแรงแล้วคุณคุมแกนกลางลำตัวได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับให้คุณยืดระยะในการเคลื่อนไหวให้ยาวขึ้นนะครับจากนี่ เก้านาฬิกามาที่สามนาฬิกาเลยครับผมโดยที่คุณจะต้องทำการ rotation แบบเต็มนะครับคือเป็นลักษณะนี้ครับผมคือเราจะล็อกไว้ที่ลักษณะนี้ใช่ไหมครับและหันนะครับผมโดยแขนของเราเหยียดตรงนะครับ หันปุ๊บนะครับ ส่งไปอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ ขาฝั่งเดียวกับเคเบิลนะครับผมจะต้องบิดตามไปด้วย ทรงนี้เนาะนะครับ พอลงกลับมาตำแหน่งเดิมหายใจเข้าหัน หายใจออกนะครับตัวของเคเบิลจะอยู่ใต้รักแร้ของเราเสมออย่าให้ขึ้นมาบนนี้นะครับผมมันจะสีคอไปมานะครับเสียสมาธิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแรงต้านมันหายไปด้วยนะครับ ผ่อนลงนะผมผ่อนหายใจเข้าหัน เกร็งหายใจออกนะครับ ผ่อนหายใจเข้า หันหายใจออก ถ้าคุณเจอว่าน้ำหนักมันเยอะเกินไปนะครับผมคุณจะมีทำท่าแบบนี้ คุณจะแบบเอียงเอียงสู้แบบนี้นะครับอันนี้คือคุณใช้น้ำหนักมากเกินไปหรือตัวของแกนกลางลำตัวของคุณอ่ะมันล้าเกินไปดังนั้นนะครับให้คุณเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมด้วยนะครับผมเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถตั้งตัวของแกนกลางลำตัวเนี่ยได้ตั้งตรงลักษณะนี้และสามารถที่จะทำให้มันมั่นคงได้นะครับ ผ่อนหายใจเข้านะหัน หายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและหันหายใจออกกติกาเดิมคือ อกอยู่ที่ไหน handle อยู่ที่นั่นโอเคไหมครับหันฟึบ อ่าจะเป็นลักษณะนี้จำนวนครั้งเหมือนเดิมครับผมอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแข็งแรงขึ้นแล้วสามารถปรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปได้ทีละหนึ่งเลเวลโอเคไหมครับแล้วให้คุณฝึกแบบนี้ครับผมเป็นจำนวนเซตทั้งหมด สามถึงสี่ เซตครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาทีครับผมแล้วทำตามที่จำนวนที่ผมว่าไว้ครับแล้วคุณจะได้ตัวของแกนลำตัวที่มีความกระชับเพิ่มมากขึ้นครับทีนี้นะครับพอคุณฝึกในเวอร์ชันนี้ได้ค่อนข้างคล่องแล้วคุณเริ่มเก่งแล้วนะครับคุณสามารถที่จะฝึกในเวอร์ชันที่มันยากขึ้นได้ครับทีนี้ผมจะสอนวิธีการฝึกแบบ high to low wood chopper นะครับจะเป็นแบบนี้คือให้คุณปรับรอกขึ้นไปให้สูงสุด ตึ้ม ลักษณะนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้คุณหยิบตัวของ handle มานะครับ เหมือนเดิมตัวของ handle อยู่ที่อกนะครับ เหยียดออกแรงต้านมันก็จะเกิดขึ้นบนตัวของแกนกลางลำตัวของเรา แต่ทีเนี้ยแรงต้านมันจะเกิดขึ้นเป็นแนวเฉียงเว้ย มันจะมาเป็นแนวเฉียงครับ ดังนั้นนะครับผมเวลาที่คุณหัน ตัวของ handle นะครับจะถูกส่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือให้คุณจินตนาการไว้ว่าคุณเนี่ยกำลังถือขวานอยู่ แล้วคุณกำลังจะสับต้นไม้ปึ้มนะครับ มันจะมาทรงนี้เลยปึ้ม ปึ้มนะครับผมรู้ที่ตัวของแกนกลางของลำตัวของคุณเนี่ยนะครับ เป็นแนวนี้นะครับผมจะทำงานทั้งหมดนะครับผมมันจะเป็นแนวเฉียงลงนะครับ อ่า ผ่อนหายใจเข้าเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงตัวของขวานนะครับ หรือว่าเคเบิลเนี่ยนะครับสับเข้าไป นะครับ ตัวของ handle อยู่ใต้รักแร้เสมอ อย่าอยู่บนนี้เด็ดขาดนะครับโอเคไหมครับให้ตัวตัวของเอ่อให้ตัวของเคเบิลเนี่ยอยู่ใต้รักแร้เพื่อให้แรงต้านเนี่ยเข้าที่แกนกลางลำตัวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะนะครับผ่อนลงหายใจเข้าบิด หายใจออกนะครับผ่อนหายใจเข้าบิดมาปุ๊บสังเกตเท้าผม เท้าของผมจะหันตามไปด้วยนะครับ เพื่อให้ผมสามารถที่ทำการ rotation หรือว่าหันได้ถนัดเนาะนะครับและแกนกลางลำตัวของผมเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เนาะนะครับ ผ่อนหายใจเข้าหันบิดหายใจออก ผ่อนหายใจเข้ากด หายใจออกนะครับเป็นแนวเฉียงลงประมาณสี่สิบห้าองศาครับ จำนวนคือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง เมื่อครบแล้วเปลี่ยนฝั่งนะครับ ปุ๊บบิดหัน แบบนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ พอคุณทำไปสักพักหนึ่งครับผมนะครับคุณจะรู้สึกเลยว่ามันมีความกระชับขึ้นทันทีที่คุณฝึกเสร็จนั่นเองครับผมนี่คือแบบ high to low wood chopper นะครับ ทีนี้จะเป็นเวอร์ชันที่มันยากขึ้นครับผมคือ low to high wood chopper ปรับเคเบิลลงมาต่ำสุดนะครับลักษณะนี้ครับผมท่านี้นอกเหนือจากเรื่องของการฝึกแกนกลางลำตัวแล้วยังเป็นการเผาแคลอรี่ได้เยอะมากๆและเป็นการฝึก cardio ชั้นดีอีกด้วยนะครับผมวิธีการนะครับคือเราจะ จับตัวของ handle นะครับลักษณะนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้ว ยืนความกว้างของเท้าประมาณหัวไหล่เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับผมอารมณ์เหมือนเรากำลังจะทำการ squat นะครับเสร็จแล้วเราจะทำการพับสะโพกลงเล็กน้อยนะครับถ้ามองจากด้านข้างนะคือผมจะไม่ก้มหลังนะครับ ผมจะพับสะโพกลงอกเชิดหลังตรง handle อยู่ข้างขาของผมผมจะไม่หนีบเข่าผมจะเปิดเข่าไว้นะครับเสร็จแล้วผมจะหันขึ้น handle อยู่ใต้รักแร้เหมือนเดิมนะครับผมผ่อนหายใจเข้าหันหายใจออกนะครับผ่อนลงหายใจเข้าผ่อนลงนะครับผม พับสะโพกย่อเข่านะครับเกร็งแกนกลางไว้นะครับเหยียดแขนออกและวาดขึ้นไป ผ่อนหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและขึ้นหายใจออก นะครับผ่อนอึ๊บแล้วขึ้น ท่านี้นอกเหนือจากแกนกลางลำตัวแล้วคุณยังสามารถเผาไขมันได้เยอะมากๆด้วยนะครับผมทีนี้พอคุณทำครบจำนวนแล้วนะครับคือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งให้เปลี่ยนฝั่งชึบ พับสะโพกหันบิด นะครับ วาดขึ้น ข้อควรระวังคือเรามักจะโกงเวลาที่เราเริ่มเมื่อยเราจะทำแบบเราจะทำแบบนี้ อย่างนี้ใช่ไหม คือผลักมันขึ้นไปไม่ผลักนะครับผมเราจะวาดขึ้นไป เนาะนะครับและเราจะไม่ค่อมหลังนะครับถ้าค่อมหลังคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณปวดหลังโอเคไหมครับให้เชิดอกไว้เกร็งหน้าท้องและหัน ตอนนี้นี่คือผมสาธิตไปสาธิตมานี่คือท้องนี่แม่งเริ่มเกร็งแล้วนะฮึบหันบิด ปึ๊บ อ่า จะเป็นลักษณะนี้ครับผมจำนวนคือ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที และกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับ แล้วคุณจะเจอว่าแกนกลางของคุณเนี่ยนะครับมันมีความกระชับ แล้วก็สามารถเล็กลงได้จริงครับผม แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าที่บ้านของคุณหรือว่าที่ยิมของคุณไม่มีเคเบิล หรือว่า คุณแบบเหมือนเบื่อการใช้เคเบิลแล้วนะครับมีวิธีการใช้ตัวของดัมเบลสำหรับท่านี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงเนาะไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
และสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับและไม่มีเคเบิลนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับผมคุณสามารถใช้ดัมเบลฝึกได้นะครับแต่ทีเนี้ยเวอร์ชันที่มันเป็นแบบเหมือนขนานพื้นอะไรแบบนี้นะครับคุณอาจจะทำไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามคุณสามารถฝึกแกนกลางลำตัวของคุณนะครับให้ตัวของเอวของคุณเนี่ยมันกระชับได้และที่สำคัญคือคุณสามารถเผาแคลอรี่แล้วก็เผาไขมันได้เยอะจากการฝึกท่านี้ครับผมคือ low to high wood chopper แบบใช้ดัมเบลนั่นเองครับวิธีการคือเราจะกำดัมเบลไว้ลักษณะนี้นะครับ ยืนความกว้างของเท้าประมาณที่เราจะทำท่า squat นะครับเสร็จแล้วเราจะพับสะโพกลงไปเนาะนะครับ ดัมเบลอยู่ข้างหัวเข่าของเราอกเชิดหลังตรงฟึบเสร็จแล้วเราจะทำการเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงตัวของดัมเบลขึ้น พร้อมกับบิดตัวและหันไปลักษณะนี้นะครับผ่อนลงหายใจเข้า อกเชิดหลังตรงเกร็งท้องไว้ ยกหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและยกบิดหายใจออกนะครับของจริงจะเป็นแบบนี้ครับผม ใช้น้ำหนักกลางๆนะอย่าใช้น้ำหนักที่มันหนักเกินไปนะครับคุณปวดหลังได้แน่นอนครับผมดังนั้นเลือกน้ำหนักที่มันถูกต้องด้วยนะครับ ผ่อนลงมาชึบขึ้น ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นะครับจำนวนครั้งอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับเสร็จแล้วคุณเปลี่ยนฝั่งนะครับ ย่อหัน จังหวะลงให้ระวังเข่าของคุณด้วยนะครับย่อนะครับ ไกด์หรือหรือว่ากำหนดตัวของแนวการเคลื่อนไหวของเหล็กเนี่ยนะครับให้อยู่ข้างเข่านะอย่าให้มาตีหน้าขานะครับลงมาข้างเข่าชึบและหันไป โอ้ยหืม เก่ง เฮ้ เหนื่อยจริงดิ <laughs> จำนวนครั้งครับผมอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ เลือกน้ำหนักที่มันพอดีพอดีนะครับ โค้ชปูแน่นใช้ เจ็ดจุดห้า นะครับผม แกนกลางนี่เกร็งกริบเลยนะครับ แล้วก็ดูเหงื่อซะก่อนนะครับผม เรียกว่าเหนื่อยจริง burn จริง แล้วก็แกนกลางลำตัวทำงานจริงๆครับ และนี่คือ สี่ ท่าหลักๆครับ ที่จะทำให้คุณมีเอวที่เล็กลงได้ จากการฝึกแบบท่า wood chopper สอนแบบละเอียดแบบสับแล้วนะ ไม่มีที่ไหนละเอียดเท่านี้อีกแล้วนะครับผม ดังนั้นก็เอาไปใช้กันด้วยนะครับ จะได้มีเอวที่เล็กแล้วก็กระชับอย่างที่คุณต้องการกันนะครับผม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ เหนื่อยจริงว่ะ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้เก่งจริงเว้ย